งนะ ใครที่มาดูย้อนหลังเต็มคลิปนะครับ ก็จะรู้สึกว่าเราเปลี่ยนอารมณ์กันเร็วสักนิดนึง ผมควรจะพูดใกล้ไมค์แค่ไหน ไม่เป็นไรนะเราลองดูเนาะผมก็พยายามจะให้ตัวเองฟรีๆไปด้วย เรารู้สึกว่าเราไม่เครียดกับการพูด มันก็จะไม่เกร็งไปด้วยนะ อยากปล่อยอะไรก็ปล่อยออกไป อาจจะ มีหยาบคายบ้างเล็กน้อยครับ เพราะว่าเกม เอ่อ Elden Ring นะครับ หรือว่าตระกูล From Software นี่ เพื่อนๆคงมีประวัติกันอยู่แล้ว คงไม่ต้องสาธยายเยอะ รอบที่ผมเปลี่ยน การใช้ stream นะครับ เป็น Twitch Studio Beta นะครับ ยังพูดไม่คุ้นเลย ปกติเราจะเป็นแบบ Twitch ที วี อะไรอย่างเงี้ย Twitch Channel Twitch Studio ไม่คุ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงเกมดังมาก ทั้งปาดทีคือแบบว่า เหมือนคูด หน้าผากขวาไปซ้ายเลย ผมตั้งไว้เองนะ อยากรู้ว่าตัวเกมมัน ดังได้เต็มที่ที่สุดแค่ไหน น่าจะเป็นสองอย่างนี้นะครับ เพราะของเดิมเขาเนี่ยเป็นแปด แบบเสียงพูด เสียงพูดผมขอเต็มสิบเลยแล้วกันนะ ผมอยากได้อรรถรสในส่วนนี้ด้วยนะครับ เราเล่นไปพร้อมกันเนอะ ผมไม่ได้เล่นมาก่อน <coughs> เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องความประทับใจ first impression ต่างๆ ในการที่เรา จะไปเจอไอเทมพิลึกพิลั่นศัตรูพิลึกพิลั่นเนี่ยคือเราได้เจอพร้อมกัน แต่ว่าผมเองมาเล่นช้ามันก็เลย คนอื่นเขาเลยเล่นกันไปหมดแล้วนะคอนเทนต์ที่เพื่อนๆเสพกันจริงๆอาจจะออกไปหมดแล้วก็ได้ แต่ผมอยากสนุกในมุมผมไงพยายามจะอ่านสปอยให้น้อย น้อยที่ว่านี่ก็สี่ร้อยชั่วโมงนะ จัดก็จัดเต็มเหมือนกันอยากรู้นู่นอยากรู้นี่ เรารู้ครับ แต่ว่าเรายัง ไม่ได้เล่นเองมันทำให้ เราเข้าไม่ถึงจุดที่เราต้องพยายามด้วย แล้ว From Software เนี่ยเขา โดดเด่นเรื่องความพยายามในการที่จะตะเกียกตะกายขึ้นไปให้ถึงจุดหรือเป้าหมายที่ตัวเกมเขาต้องการ ผมก็อยากจะสัมผัสในจุดนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าโลกสมัยนี้ ผมจับเกมเล่นได้น้อยมากแล้วครับ เรื่อง ปัจจัยต่างๆ <coughs> หรือความชอบต่างๆ สเปคส่วนตัวที่เราเลือกเกมกันด้วยแหละ บางคนชอบ เอ็ม เอ็ม โอ บางคนชอบ อาร์ พี จี ซึ่งบางคนก็เล่นพร้อมกันได้ เพราะว่า มันเป็นเกมแนวเดียวกันที่สามารถจะทำให้มันลงตัวได้ แต่บางคนชอบแบบเป็นเหมือน .A อะไรเงี้ย ก็จะเป็น Tower Defense หรือโหมดอื่นๆ มีมุมมองการเล่นการ ชอบไม่เหมือนกัน สำหรับผมเองผมก็ไม่ได้ชอบตัวนี้มาก่อนเลยนะ ไม่มี โชคลางหรือชะตาใดๆให้ ให้มาเจอเกมนี้นะครับ แต่ก็มาเจอได้เพราะว่าเราอ่ะโอเค ขอดูหน่อยเว้ยว่า มึง Open World ได้แค่ไหน <coughs> มึงทำได้แค่ไหน เพราะเราเห็นผลงานเขามาตลอดถูกป่ะ From Software เออคือผมตามผมเล่นบ้าง แต่ว่าไม่ ไม่ได้เข้าถึงกลางเกมในทุกๆเกมด้วยซ้ำ คือเราเข้าไม่ถึงตรงนั้น เพราะเราส่วนตัวผมนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมไม่ชอบ เขาเรียกอะไรอะ movement ของเขาอะมันมีเกมบางเกมที่ control ได้ แปลกใหม่น่าสนใจ ช่วงที่ยังเป็น Dark Souls หนึ่ง สอง สาม หรือมุมอื่นๆนะ มันอาจจะมีมุมอื่นๆที่เขาทำออกมาอย่าง Sekiro อย่างเงี้ย คือ Engine นะผมเสพ Engine ด้วยไง มันมีเรื่องภาพเรื่องอะไรเข้ามาด้วย มันเป็นโลกนะ กลายเป็นโลกไปแล้ว เหมือนเราซื้อการ์ดจอมาแล้ว เราก็อยากจะใช้การ์ดจอให้มันเต็มประสิทธิภาพ เราก็อยากจะ test เรียกอะไร ทันโลกในแบบของเรา อะไรจะเป็นมุมมองประมาณนั้น ซึ่งตัวเกมตัวนี้ผมก็เลยเลือกมากะว่าเราคงเต็มอิ่มกับมันได้เต็มที่ก็เลย เต็มตัวครับ แล้วผมเองก็เปิด stream ด้วยเกมนี้เลย เพราะว่าผมคงอยู่กับมันนานแน่ๆ แต่ว่าระหว่างเนี้ยเราก็สามารถที่จะคุยกันได้นะ ไม่มีปัญหานะ เหมือนคุยเรื่องอื่น คือเราใช้ชีวิตในนี้เลย คือผมมาใช้ชีวิตในนี้เลย อยากจะให้มันเป็น บรรยากาศนี้ แต่ว่าเราได้นั่งคุยกันด้วย ผมว่ามันก็ดีนะ ตัวเกมเขาก็มี multiplayer นะเพื่อนๆ ที่ให้เราได้แบบมาแจมกันเล่นด้วยกัน เขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์กูนะ กูโฆษณาของกูเองชอบ นานๆจะออกมาพูดว่าชอบอะไร ปกติก็เล่นไปเรื่อยครับ ไม่ไม่ได้โฟกัสว่า ต้องยังไง หาอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจเฉยๆ ส่วนว่าวันนี้เราจะไปไหนกันดีนะครับ เรายังอยู่ที่โซนลิโอเนียด้านบนนะครับ จริงๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะต้องมี <coughs> หลายจุดอย่างเช่นตรงนี้ น่าจะเป็นโบสถ์หรือสถานที่เฉพาะนะครับ ถ้ามันมีซากอยู่บนแผนที่นี่คือ เราสามารถที่จะสนใจได้เลย มันอาจจะไม่มีอะไรมากมาย แต่ว่ามันจะมีแบบ เติมเนื้อเรื่องมานิดนึง มี key item แปลกๆตกอยู่นิดนึง ให้เราแบบ เอ้ย มีเรื่องตรงนี้เข้ามาใหม่ มีคอนเทนต์ตรงนี้เข้ามาใหม่